สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินตำตีนไก่เนาะพี่น้อง
เก็บ
ขนาดสองหมากเนาะ เออ เบิ่งสิห่อก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ห่อก่อน
มึงสิมันน่ะ
กินแล้วเนาะ ป้ายังตู่บ่มักเผ็ดเด้อว่ะ
เดี๋ยวว่า
ผักเนาะ
ไอ้
เอาแบบว่า
แม่ไปยกนะ
กินบ่สลัด บ่กินบ่ อ่ะ ครับ
แซ่บ แซ่บ มาแล้วพี่น้องเอ้ย กำกิน กำกินมาละกินมา เอาเบิ่งไง
ข้อยก็สิกินตีนก่อน เขาก็ให้หลายอยู่ฮะ ชื่อให้พี่น้องคก ข้าวหา ข้าวหาครับ 60 50อ่ะ
เอาที่บอกนะ บ้าปะเกียงบอก
แม่
โอ้ยบ้าบ้ากินข้าวเลย
ได้กินข้าวอยู่บ่
กิน
เขาคือบ่ให้รับคนอื่นไปเนาะ
เขาบอก
ฮะ
เขาบอกมา
เงินพร้อมบ่
แล้วมันง
อืม
เจ็บ เจ็บ
อืม แซ่บแซ่บพี่น้องเหรอ
ก็
อืม
ป้าพี่น้องบักคักบัง บักคักบัง
มันบ่เผ็ดเด้อ มันเผ็ดอยู่เว้ย ข้อยก็บ่กินได้ข้อย แพ้ท้อง มันจะมีเวลาที่อัน เก็บใบผักบัวไปผักเตรียมมาคั่นก่อน มันลายอ่ะ
มีคำคำก็
อืม เอาไปตัดเอาไปเก็บตอนนั้นแดดเอาอย่าเป็นลม
โอ้ บ่เก็บมาเก่า
แล้วก็สองคนเก็บเถอะกันที่ได้นะ แมลงบ่ ผู้ละเบื้องผู้ละเบื้องมันจะออกคัก มาเข้ากล้องน้ำแน่
เอ็งว่ากัน
อันนี้พี่น้องเอ้ยนี่แหละลูกชาย ลูกชาย ลูกชายกลางชายกลางมันชายกก
เพลง
สบายดีพี่น้อง
เพลงก็มาแล้ว เพลงก็มาแล้ว
เออ
เข้าไปเนี่ย
ยังแล้ว
อีบ้าต้องมาคำ ไปกัน
เอาเลยจ้ะเห็ดเลย เอาเลยทางอัน แซ่บดีเพราะว่าคอยสั่งเอง ไปเบิ่งเมียถ้าติ๊กจะ ยังบดีแล้วก็ใส่สโลม
ไม่ได้ไป มาบังลงมา
บ่บำรุงบ่ บ่ซักบ่ยา โอ้ยหน้าแดงแหงเต็มเลย
เกิมเป็นมา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย คักที่สุดนี่เอียงตับเลย
กำเป็น
มา
ที่มาเกือบเนาะเกือบประทันเนาะ
เอาไปไกล
กระเป๋ายังนะกระเป๋าพื้นแหละนะคอยมาคือ แล้วก็มาดู
เดี๋ยวบอกแก บอก กิ๊กบอก
สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า ครอบครัวสตูประวงขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องโต ขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
บาย